ผมว่าเล่นแก๊งเล่นอะไรมันควรอ่านกฎก่อนนะครับ ทุกอย่างอ่ะ ไม่ว่าจะก่อนสถานการณ์หรือหลังสถานการณ์ผมว่าต้องอ่านไว้ก่อนนะครับ ไม่ใช่ว่าแบบว่าทำผิดไปแล้วจะมาอ้างว่าไม่รู้กฎมันไม่ใช่ครับ มันก็ต้องอ่านตลอดครับ
ฮัลโหลครับพี่กฎคืออะไรครับผมไม่รู้จักครับ เออครับ
ไป
เกี่ยวจะสูงแค่ไหนกูไม่เคยปีนนะเพื่อนมึงเก่ายังหลบคดียาที่ฉีดกูว่ามันดีเซลอย่างมึงยังอยากจะมีมึงจะวัดเรื่องแรปหรือจะแคปในเพลงพวกกูสายฟ้าฟาดไปได้อัตนี้แล้วกูปล่อยหมัดฮุกไม่ใช่ย้ำในเฟนควยไอสัตว์ให้กูด่ากี่ทีนิสัยไม่ต้องเฮียตามน่าจะกี่ปีกี่ชาติไหนจะตามกูทันกูฝึกแรปลงทุนหาเงินเย็ดแม่เชี่ยนี่ไม่นอนนอนยันเบื่อสังคมดามาไม่พอใจรอค่าแต่กูนั้นไม่อาจรอวันปล่อยเพลงดีประทานรอผลชนะแล้วไม่ได้มันก็ปิดจอดำอีกเหี้ยคนระเบิดจะพูดมึงกดก่อนกันไอเด็กเฮียเสร็จได้แล้วใครจะอยากต่อมันกูมีสติให้มึงแดกฟรีถอยหน้าผีมึงสะบดจังควยได้ปล่อยให้มึงหลบคำตอนที่กูสอนไม่มีบทนำตอนที่กูเดินให้มึงหลบทางก็เพลงของพวกมึงกูไม่จดจำไอ้เหี้ยกูทองแต่ว่าพวกมึงอะเบี้ยติดตลาดเพลงยังไงให้คนฟังมีแต่เหี้ยติดอยู่เฉยๆไม่ต้องเดินเข้ามาเลียเบียวเตอร์เดี๋ยวกูตอบไม่ดังเปี้ยงทางอันตรายกูแนะนำให้มึงเลี่ยงเจอในวันแรกมึงก็รู้ว่ามันเสี่ยงหรือว่ามึงหิวแต่ยังไม่เที่ยงและไม่สนใจที่ยังรอมึงอีกเพียบเศษอาหารบนจานที่พวกมึงรอแดกด่ามึงไปกี่ทีมึงก็ไม่ฟังกูแล้วจนคอแตกจำเอาไว้กูเพน
กูตาย ฮะ
still the same คนบอกของแปลกและไอ้เชี่ยนั่นมันก็ทุเรศเอาแต่ขอแดกรู้ดีว่ามึงยังเลมจำเอาไว้ไม่มีกันเองถ้ามึงทำกูร้อนกูเอามึงจริงไม่มีลังเลชีวิตมึงอะแข่งกันตามเพลงโฟกูอะไม่มีจำเจเห็นมึงทำเป็นเก่งในอินเทอร์เน็ตทำไมไม่ไปทำเองวะไอ้เหี้ย
ตาย โง่เหี้ยสัตว์
จะมาก็สักกี่ทางไอ้น้องกูไม่กูอุปสรรคมันล้อมไม่มีทางที่กูจะยอมแต่กูออกไปกูมีแต่พร้อมผลประโยชน์กระโดดมาช้อนระวังไอ้สัตว์กูอาจจะซ้อมและเพื่อนกูไม่ไข่ใครทางนั้นมันมีแต่มึงอะอย่ามาบอกกูจากว่าถ้ามึงตกผาสดามึงแก้ไม่หมดหรอไอ้ควายจะเทียบกับกูยังห่างยังต่างระดับกูกดเสยเอามันด้วยในหกขากูว่าอย่างมึงจะหาสดสดามึงชอบสะบดหมาเพลงมึงกูฟังตลกเฉยอย่าให้กูลงเข้าไปเล่นกูเฉือนฉับจะเป็นเส้นมึงพลาดเข้ามาเมื่อไหร่ไอ้เย็ดแม่แต่กระแดงลำกูยิงไม่มีเพลงขนาดเดียวกูทำมึงล่วงเพลงกูทำให้เธอเต้นแต่เพลงมึงทำให้กูง่วงถึงกูจะแรปเป็นภาษาไม่สุภาพแต่ไม่ควรจะตัดสินว่ากูดีหรือว่าชั่วไม่เคยไปด่าใครว่าลาหรือว่าลาแต่มึงเฮียด่าไปหมดเดี๋ยวกูถ้ามึงรั่วสมองมึงคงไม่มีหรอกต้องเห็นก็คำคนอื่นเขาไปทั่วแล้วจะลองจะเอื้อจะเฮียอะไรมึงทำไม่ได้แต่ด่ากูฟังแล้วกูจะอ้วกไว้เฮียห่วย ขยับวงการกูจับมึงลงไปในแพ้ไอ้เกมสำลีเขาเก็บแบกมึงไม่มีทางจะขึ้นจากแค่ฟังพุทธิบอลอยู่แค่พยายามจะกบพวกกูให้จอมึงรู้กูรู้ไอ้นอแดกสิ่งที่มึงกว่าไม่ใช่กูแต่เป็นพวกกูในวันแรกแค่ที่กูทำเงินในแตกสงสารมึงจะไม่มีแดกไอ้คิดเป็นรถกับเพื่อนสำคัญความรักของกูไม่มีแตกให้มึงตะโกนในวันแรกถ้ามึงมันหลุดสกูแปลกถ้าการแล้วชีวิตกูมันดีไอ้สัตว์มึงแขวไปแดกไอ้ที่กูทำมากกว่าพูดแล้วมึงเสือกมากกว่ายุ่งงานได้ก้าวกูพุ่งเข้าไปซัดถ้ามึงจุนถ้ามึงล้มไม่ได้ซุ่มเข้าไปชิดแต่มึงทุ่มในกระแทกกับพื้นกูบอกไปแล้วว่ามันไม่ได้นุ่มไม่ต้องวัดละเวทแล้วคนเขารู้มึงคนละลูกกว่าจะไม่ได้เก็บแชทแต่แล้วกูทำมึงเก็บกุ้มเดินไม่ไหวมึงลาไม่ไหวไปเรียกคนแม่มึงเดินมาอุ้มภาพดีแท็กเมื่อไหร่กูบอกได้เลยว่ามึงไม่คุ้มที่กูพูดมามันก็จริงหมดถ้ามึงรับไม่ได้ก็ฝังตัวแล้วเอาดินกบสะบัดประจบประจำมาบอกว่าตัวเองโสดฟังกับกูแล้วไม่เอาคนละแท็กให้ไอ้ลูกกระบอกเดินเข้าไปลูก
ฮัลโหลพี่มา
เดี๋ยวหลังโรนลโดเอ้าเฮียเพื่อนกูตาย
กระโหลกแล้วกับกูไม่ทางกันไม่ต้องมีลูกชนดพวกกูไม่เคยวางงานเดี๋ยวจะกูเทียศพจะปิดชีพพวกกูให้ตายแล้วมึงคงต้องสยบเข้าไปชิมเมื่อไหร่กูตบ
ชิงหมาเกิ
อยากจะ ต้องไปคิงบองและมึงกลับไปดูสารคดีคิงคองกว่าแล้วเพียงไม่มีมาลิงกิงกองถามว่ากูมากันแค่ไหนให้ลองไปดู
ล่วงสองไอ้สัส